บทที่ 26 ความเมตตาแห่งความตาย อับรากไอ้โง่ทั้งสองนั่นไม่กลับมาเหรอ โวเดอมอร์ตนั่งอยู่บนโซฟาตัวเดียวที่มีการแกะสลักอย่างประณีตและกำมะหยี่สีเงิน งูยักษ์ที่มีความยาว 12 ฟุตกำลังคลานอยู่ใต้เท้าของเขา และพ่นข้อความงูสีน้ำเงินออกมา ครับท่านเท่าที่ผมรู้คุณสเนปหนุ่มเลือกที่จะกลับฮอกวอตส์จากป่าต้องห้ามในฮอกสมีดและสองคนนั้นก็ติดตามเขาอย่างใกล้ชิด อัปราซัสมัลฟอยแยกเอกสารกองใหญ่ตรงหน้าอย่างไม่ใส่ใจและจัดวางเป็นหมวดหมู่ แต่มิสเตอร์สเนปกลับมายังฮอกวอตส์โดยสมบูรณ์ ขณะที่ทั้งสองหายตัวไป งูยักษ์ปีนขึ้นไปบนที่วางแขนของโซฟา และโวเดอมอร์โตก็เกาหัวด้วยนิ้วชี้ รับสแตนเลสแตรงพบไม้กายสิทธิ์ของพวกเขาในป่าต้องห้าม เปื้อนเลือด ป่าต้องห้ามเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์จริงๆ โวเดอมอร์หัวเราะเล็กน้อย หรือบางทีคนมหัศจรรย์ก็คือคุณสเนปตัวน้อย มีความเงียบช่วงสั้นๆ ท่านลอร์ดลูเซียสบอกฉันว่าเขาสงสัยว่ายาปรุงยาขั้นสูงกว่าในปีที่แล้วนั้นมาจากลูกศิษย์รุ่นน้องอย่างเซเวอรัส สเนปซึ่งอาจถึงระดับปรมาจารย์ในบางสาขาแล้ว เจ้านายอายุ 12 ปี ความซับซ้อนแวบขึ้นมาผ่านม่านตาสีแดงสดของโวเดอมอร์ต เขาเคยใช้ความชอบธรรมกับสเนปในงานปาร์ตี้ แต่เขาประสบความล้มเหลวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในโลกแห่งเวทมนต์ในปัจจุบันโวเดอมอร์ตเป็นหนึ่งในผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมากที่สุดอย่างแน่นอน แต่เวทมนต์ที่อยู่ยงคงกระพันนี้ทำให้พ่อมดวัย 12 ปีประทับใจ ใช่ฉันรู้สึกประทับใจ เมื่อเลจิลิเมนซี่บุกเข้ามาในสมองของพ่อมดตัวน้อย ความมืดอันน่าสะพรึงกลัวก็พลุ่งพล่านออกมาจากความทรงจำของเขาราวกับกระแสน้ำวน มันดำยิ่งกว่าหมึกและเย็นกว่าน้ำแข็ง พวกเขากัดกินพลังเวทมนต์ของดาร์กดุกอย่างตะกละตะกลามและตั้งใจจะกินเจ้าของเลจิลิเมนซี่พร้อมกับสายใยเวทมนต์ โวเดอมอร์ตัดด้ายวิเศษออกด้วยความหนาวเย็น จากนั้นเขาก็เห็นสเนปซึ่งมีเหงื่อออกบนหน้าผากและกัดริมฝีปากล่างของเขา และใบหน้าของเขาก็ซีดเซียว ปฏิกิริยาของพ่อมดตัวน้อยดีกว่าสมองปกติของเขามาก สมองของเขาถูกปกป้องด้วยพลังเวทมนต์อันน่ากลัวบางอย่าง อับรากฉันหวังว่าคุณสเนปจะรับใช้ฉันได้หลังจากเรียนจบ งูยักษ์นากินี่หลุดออกจากร่างของโวเดอมอร์ตโดยมีเกล็ดอันสวยงามเป็นลูกคลื่นด้วยกล้ามเนื้ออันทรงพลังของมัน แน่นอนท่านลอร์ดเจ้าแห่งศาสตร์มืดผู้สูงศักดิ์จะมีสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ห้องสมุดฮอกวอตส์ เฮเมอร์สคุณช่วยแสดงหนังสือที่คุณถือให้ฉันดูได้ไหม ยินดีด้วย วันโมยื่นหนังสือในมือให้ลินลี่ ขอบคุณค่ะ เธอรับมันและเริ่มพลิกดู หนังสือเล่มนี้สามารถสอนวิธีหลีกเลี่ยงกรงเล็บแห่งความตายในช่วงเวลาวิกฤต ลินลี่ไล่นิ้วไปที่หน้าแรกของคำนำของหนังสือและอ่านอย่างเงียบๆ หนังสือเล่มนี้พูดถึงความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มันใช้งานได้จริงมากเมอร์สคุณไปพบมันที่ไหน ตู้หนังสือลำดับที่ 14 แถวที่ 3 จากล่างเล่มที่ 19 วันโมเปิดหนังสือเล่มอื่นด้วยรอยยิ้ม หนังสือเล่มนี้ใช้งานได้จริงคุณรู้ไหมเทพเจ้าแห่งความตายน่ารำคาญอยู่เสมอ ถูกต้อง ลินลี่ยักไหล่กระพริบตาสีมรกตอันงดงามของเธอ เขามักจะพรากญาติเพื่อนและคนรักของเราไปอย่างโหดร้าย เขาคือผู้นำตัวร้ายในตำนาน วานโมหัวเราะเบาๆ สเนปเม้มริมฝีปากอย่างไม่เชื่อและเขียนรายงานต่อ เซเวอรัสดูเหมือนจะไม่คิดอย่างนั้น วันโมสังเกตเห็น ลินลี่มองไปที่สเนป สเนปหยุดเขียน คุณคิดว่าเทพแห่งความตายนั้นชั่วร้ายและโหดร้ายหรือเปล่า เขาเอามือวางไว้บนหน้าอกแล้วเอนหลังพิงเก้าอี้ ผมสีดำของเขาห้อยลงมาตรงแก้มทั้งสองข้างของเขา มิฉะนั้น ลินลี่แบมือ นั่นคือสิ่งที่ผู้คนพูดกัน สเนปเงียบไปครู่หนึ่ง ความตายเป็นความเมตตา อะไรนะ สิงโตผมแดงและฮัฟเฟิลพัฟผมดำดูเหลือเชื่อมาก ความตายคือความเมตตา น้ำเสียงที่ยืนยันดวงตาสีเข้มของสเนปมองตรงไปที่พวกเขา น้ำเสียงของเขาสงบ เชื่องช้าและหนักแน่นราวกับว่าเขากำลังบอกความจริงบางอย่าง พระองค์ทรงประทานความมืดชั่วนิรันดร์และสันติสุขชั่วนิรันดร์แก่ทุกชีวิต ไม่ว่าจิตวิญญาณของคุณจะเสื่อมทรามหรือบริสุทธิ์ สิ่งเดียวที่ยอมรับคุณได้ในที่สุดก็คืออ้อมกอดแห่งความตาย ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างสูงส่งหรือถ่อมตัว ความตายจะให้ความยุติธรรมครั้งสุดท้ายแก่คุณ ลินลี่ตกตะลึง ว่านโมก็ตกตะลึงเช่นกันร่องรอยของความหมายที่ไม่รู้จักแวบขึ้นมาในดวงตาสีเข้มของเขา มันเร็วมากจนกลายเป็นอย่างอื่นและตกลงไปในดวงตาสีเข้มของเขาก่อนที่ใครจะสังเกตเห็น แนวคิดที่แปลกใหม่มาก เขายิ้มเบาๆดวงตาสีเข้มและผมสีดำเรียบเนียนสะท้อนใบหน้าที่สวยและละเอียดอ่อนของเขา ราวกับว่าทั้งร่างกายของเขาสะท้อนแสง รอยยิ้มนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกนุ่มนวลและอบอุ่น ราวกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิและราวกับแสงรุ่งอรุณจากเหวพร้อมสิ่งล่อใจอันน่าเหลือเชื่อ สเนปอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ แต่ก็ปิดลงอีกครั้งในทันที นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นรอยยิ้มของมอส รอยยิ้มจากใจนั้นมีเสน่ห์มากเหรอ ให้ตายเถอะ สเนปขับคำพูดนี้ออกจากหัวทันที เขาคงมีอาการชักเพราะการเขียนเอกสารมากเกินไป โอ้เมอร์ลิน มอส ถ้าคุณยิ้มแบบนี้ตลอดเวลาเด็กผู้ชายทุกคนในฮอกวอตส์จะสาปคุณที่เป็นโสด ลินลี่ปิดบังหัวใจของเธออย่างเกินจริง ดวงตาสีเขียวของเธอเป็นประกาย ลินลี่ สเนปขมวดคิ้วและยกนิ้วโป้งลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ ฉันคิดว่าคุณเป็นผู้หญิง เอาน่าเซเวอรัส คุณไม่คิดว่ารอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทานได้เหรอ ลินลี่ก็แตะนิ้วของเธอบนโต๊ะตรงหน้าสเนป โดยเถียงว่าเธอแค่พูดความจริง แต่เมื่อเธอหันกลับมาและเห็นฮัฟเฟิลพัฟยิ้มอย่างอ่อนโยนและสุภาพตามปกติ เธอก็ท้อแท้ นี่คือช่วงเวลาแห่งความงามในตำนานใช่ไหม เด็กหญิงตัวเล็กๆ ลินลี่ล้มหัวลงบนโต๊ะแล้วกลอกเปลือกตา บทที่ 27 มัลฟอย ไม่ถึง 4 สัปดาห์ก่อนที่ลูเซียสจะสำเร็จการศึกษาจากฮอกวอตส์ อัปราซัส มัลฟอย ผู้เฒ่าผู้สูงศักดิ์แห่งตระกูลมัลฟอย ได้ประกาศการเสียชีวิตของเขา ไม่ สเนปพูดอย่างใจเย็นมองตรงไปที่ขุนนางระดับแพลตตินัมหนุ่ม ใบหน้าของลูเซียสซีดขาวราวกับกระดาษ เขาปิดหน้าและนั่งอย่างหนักบนโซฟา ราวกับว่าความแข็งแกร่งในร่างกายของเขาหมดลงในทันที และแม้แต่ผมสีแพลตตินัมที่สวยงามของเขาก็สูญเสียความแวววาวไป เขาไม่ได้ตายด้วยโรคซิฟิลิสหูดมังกรเหรอ เขาเอามือซุกหน้าน้ำเสียงแหบห้าวเหมือนส่งเสียงครวญคราง ลูเซียสฉันไม่แน่ใจ ฉันเดาว่าไม่มีใครในโลกนี้รู้ว่าการเติมผงอเมทิสในปริมาณที่เหมาะสมลงในสารละลายดับกลิ่นของแมลงปอและจามสามารถทำให้ผิวหนังของสิ่งมีชีวิตที่โชคไม่ดีที่ติดเชื้อซิฟิลิสหูดมังกรกลายเป็นสีน้ำเงินม่วง การตายของพ่อคุณไม่เกี่ยวอะไรกับซิฟิลิสหูดมังกรเลย ฉันรู้แล้ว ลูเซียสเงยหน้าขึ้นจากฝ่ามือม่านตาสีเทาน้ำเงินแดงก่ำพ่อของฉันซึ่งมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงอยู่เสมอได้เดินทางไปต่างประเทศ เมื่อเขากลับมาเขาป่วยหนักและตกอยู่ในอาการโคม่าในเวลาเพียง2 วัน จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างไร สเนปไม่ได้กล่าวคำปลอบใจใดๆ โดยรู้ว่าสิ่งที่ลูเซียสต้องการไม่ใช่ความเห็นอกเห็นใจ โปรดยกโทษให้ฉันด้วยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นกับพ่อของคุณกับใคร ลูเซียสตกตะลึงและใบหน้าที่ซีดเซียวของเขาก็เกือบจะโปร่งใส ฉันเดาว่าคงเป็นดาร์กดุกใช่ไหม สเนปดูเคร่งขรึมคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันแน่น ใช่ แต่ไม่ เซเวอรัสคนคนนั้นทำแบบนั้นได้ยังไงพ่อของฉันเป็นมือขวาที่ซื่อสัตย์ที่สุดและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาตั้งแต่สมัยเรียน ดวงตาของลูเซียสแดงก่ำหายใจแรงและคำรามอย่างฉุนเฉียว สเนปเงียบไปครู่หนึ่ง บางที คุณอับราซัสมัลฟอยอาจค้นพบบางสิ่งที่ต้องซ่อนไว้ ลูเซียสหายใจเข้าลึกๆสองครั้ง สูดอากาศปริมาณมากเข้าไปในปอดและหายใจออกช้าๆ ดูเหมือนเขาจะอาเจียนออกมาจากปัญหาของเขา และค่อยๆ สงบอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ลง และดวงตาสีฟ้าเทาของเขาก็กลับมาชัดเจนอีกครั้ง ฉันจำได้ว่าพ่อของฉันพูดอะไรแปลกๆกับฉันก่อนจะจากไป เขาลุกขึ้นยืนยืดผมสีบลอนด์แพลตตินัมที่ยุ่งเหยิงของเขาให้ตรง และเดินไปมาในห้องโถงช้าๆ เขาพูดว่า ฉันคิดเสมอว่าครอบครัวผิวดำไม่ฉลาดขนาดนั้น ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิดโอ้จริงๆแล้วมันสมเหตุสมผลแล้วที่ครอบครัวสลิธีรินจะมีกริฟฟินดอร์มาหลายชั่วอายุคน เขายังทำให้ฉันนึกถึงบางสิ่งที่ฉันไม่เคยพูดอีกเลยตั้งแต่ฉันเริ่มมีสติสัมปชัญญะ ขีด มัลฟอยไม่เคยพูดเลยไข่ของเขาอยู่ในตะกร้าใบเดียวกัน ลูเซียสเงียบและหยุด เจ้าแห่งศาสตร์มืดคือสลิธีรินและสลิธีรินมักจะแสวงหาความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ หากดาร์กดุกมุ่งมั่นที่จะครองโลกเวทมนต์ในที่สุดสงครามก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสงครามจะต้องเสียเงิน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าคอของเขาแห้งผากอย่างยิ่ง เขาสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้บางอย่าง แต่ก็ไม่อยากจะพูดออกมา สเนปพูดแทนเขาแม้ว่ามันจะดูโหดร้ายไปหน่อยก็ตาม ถ้าพ่อของคุณค้นพบความลับที่บุคคลนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ เขาก็สามารถใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการกำจัดพ่อของคุณได้ พระสังฆราชมัลฟอยที่อายุน้อยและไร้ศีลธรรมคอยปกป้องเรือขนาดใหญ่ที่สุดและดินแดนอันกว้างใหญ่ในโลกเวทมนต์ของอังกฤษ นี่เป็นชิ้นเนื้อที่อวบอ้วนที่ทำให้ขุนนางผู้มีศีลธรรมต้องน้ำลายไหล ทุกครั้งที่สเนปพูดอะไรบางอย่าง ใบหน้าของลูเซียสก็มืดมนมากขึ้น หากคุณในฐานะชายหนุ่มไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้มัลฟอยกลายเป็นอาหารที่คนอื่นกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้มา คุณจะต้องมีคนที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ ไม่มีใครสามารถแข็งแกร่งไปกว่าดาคตยุคผู้ยิ่งใหญ่และสูงส่ง ซึ่งเป็นเจ้านายของพ่อคุณและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในช่วงชีวิตของเขา นับจากนั้นเป็นต้นมาตระกูลมัลฟอยผู้สูงศักดิ์จะกลายเป็นสถานที่แห่งการสกัดกั้นกันลึงโดยธรรมชาติ ใบหน้าของลูเซียสมืดมนราวกับภาพวาด เขารู้สึกว่าแม้แต่อากาศก็กดดันจนเขาหายใจลำบาก สเนปไม่ได้พูดอะไรเขาต้องออกจากห้องของลูเซียสเพื่อคิด เป็นเวลานาน เซเวอรัส ฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อน การได้รู้จักคุณถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตของฉัน ลูเซียสพยายามฝืนยิ้มที่สง่างาม แม้จะดูเหมือนเขาต้องการความพยายามบ้างก็ตาม เป็นเกียรติสำหรับฉันเหมือนกัน สเนปเลิกคิ้ว อย่างไรก็ตามในฐานะมัลฟอยที่อายุน้อยและไม่มีประสบการณ์ ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือก ลูเซียสจึงลาออกนอนลงบนโซฟาอีกครั้ง ไม่ใช่ชนชั้นสูงเลย คุณต้องรอโอกาสของคุณ สเนปยิ้ม โอ้ ฉันไม่คิดว่าจะสามารถซ่อนมันไว้จากดาร์กดุกผู้ยิ่งใหญ่ได้ แม้ว่าฉันจะแสดงเก่งก็ตาม คุณก็รู้ว่าความชอบธรรมเป็นหนึ่งในทักษะพิเศษของชายคนนั้น ไม่บางทีเราอาจลองได้เซเวอรัส ฉันอยากจะถามคุณ สมองของลูเซียสฉลาดกว่าที่เราให้เครดิตเขามาก เขาใช้ไม้กายสิทธิ์ดึงความทรงจำที่สำคัญอย่างยิ่งนี้ออกมาจากสมอง ใส่มันลงในขวดคริสตัลและมอบให้กับเซเวอรัสเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุด จากนั้นสเนปก็บอกเขาว่า ลืม จากนั้นคุณเพียงแค่ต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม แม้ว่าจะต้องใช้เวลาหลายปีหรือหลายสิบปีก็ตาม มัลฟอยจะไม่มีวันยอมแพ้การแก้แค้น เช่นเดียวกับงูที่ได้รับบาดเจ็บ เขาถอยกลับเข้าไปในหลุมเย็นอย่างเชื่อฟัง สงบนิ่งอย่างอดทนรออย่างอดทนเพียงรอให้เขี้ยวของเขาโผล่ออกมา ฉันไม่คาดคิดมาก่อนว่ามัลฟอยจะตายแบบนี้ วันโมถอนหายใจสิ่งเดียวที่เขารู้คือ ความจริง ที่ตีพิมพ์ในหนังสือต้นฉบับจริงๆ บทที่ 28 เจ้าชายที่หายตัวไป หลังจากกลับมาที่หอพักสลิธีรินจากคฤหาสน์มัลฟอยที่กำลังตกต่ำ สเนปแทบไม่ได้ดื่มยา2 ขวดเหมือนปกติ เขานั่งบนเก้าอี้และคิดมาก แสงวิเศษอันเจิดจ้าสะท้อนรัศมีอันอ่อนโยนจากพื้นผิวเรียบของที่วางแขนของเก้าอี้ และสเนปก็ขมวดคิ้ว ไม่เพียงแต่เรือทองคำของตระกูลมัลฟอยเท่านั้น ดาร์กดยุกยังอยากได้ของมากมายอีกด้วย จากการพัฒนาความทะเยอทะยานของโวลเดอมอร์ตและการขยายอำนาจของผู้เสพความตาย สงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามต้องใช้ยาวิเศษและมีประโยชน์หลายอย่าง และดาร์กดุกก็ต้องการยาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน และปัจจุบันยังไม่มีผู้ชำนาญวิชาปรุงยาในโลกพ่อมดแห่งอังกฤษ เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงการรวมตัวกันครั้งล่าสุดที่มัลฟอยแมเนอร์ฉันกลัวว่ายาคุณภาพสูงที่ฉันขายให้กับไดอากอนแนเล่และคอกเทิร์นแนเล่จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป สเนปคิดเกี่ยวกับมาตรการรับมือแล้วและใช้มาตรการป้องกันบางอย่าง แต่ก็ยังห่างไกลจากเพียงพอ เขาเปิดการป้องกันคฤหาสน์ของตระกูลเจ้าชายในช่วงวันหยุดฤดูร้อน การป้องกันคฤหาสน์เจ้าชายที่ทรุดโทรมมายาวนานมีข้อบกพร่องมากเกินไป แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะเสริมมัน แต่มันก็เป็นเพียงแผ่นหนังที่หนากว่าที่เผชิญหน้ากับผู้เสพความตาย ดูเหมือนว่าวันหยุดฤดูหนาวปีนี้จะเป็นเรื่องยากมาก หรือบางทีเขาอาจจะลองสมัครเพื่ออยู่ในโรงเรียน สเนปถูนิ้วกับที่วางแขนเรียบๆและคิดอย่างรวดเร็ว คุณกังวลอะไรลูกเซเวอรัส เฟอริเจสถือหมอนทองคำแล้วลากหางยาวของเขาไป สเนปถูกขัดจังหวะจากความคิดของเขา หลังจากสับสนอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าเขาโง่ จริงๆ แล้วเขาออกจากโกดังเคลื่อนที่ของเวทมนต์โบราณที่หายากต่อหน้าเขาโดยไม่ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์ และเขายังคงคิดถึงปัญหาของระบบป้องกันอยู่เหรอ ให้ฉันดูหน่อยเถอะโกดังมีชีวิตนี้ดูเหมือนจะหมดหวังกับเฉดสีที่สวยงามของเส้นใยแพลตตินัมที่สวยงามในตอนนี้ใช่ไหม สเนปกำลังคำนวณในใจว่าเขาควรใช้ยาเสริมความงามจำนวนเท่าใดเพื่อให้ลูเซียสผู้ตระหนี่กับขนนกยูงถอนขนออก เฟอริเกสคุณมีหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์ป้องกันดินแดนในคอลเลกชันของคุณหรือไม่ การป้องกันอาณาเขตเหรอ โอ้แน่นอนคุณกำลังพยายามหลอกพวกมันอยู่หรือเปล่า มังกรตัวใหญ่สังเกตเห็นมันคุณได้ซ่อมแซมการป้องกันขยะของปราสาทที่พังในระหว่างวันหยุดของคุณ เฟอริเจสเกาคางของเขาด้วยเกล็ดอันประณีต แน่นอนว่าไม่มีอะไรจะซ่อนไว้จากเฟอริกัสผู้ยิ่งใหญ่ได้ ฉันต้องการมัน สเนปยิ้ม การป้องกันขยะ แม้ว่าการป้องกันของคฤหาสน์ผู้สูงศักดิ์ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจะพังทลายลง มันก็จะไม่ใช่การป้องกันขยะบางทีในสายตาของกิ้งก่าแปลกๆนี้ไม่มีอะไรดีเลยในโลกเวทมนต์ในปัจจุบัน สเนปยอมรับในวัยเฟอริเจตเมื่อเขาหยิบหนังสือเวทมนต์ประวัติศาสตร์ออกมาเป็นครั้งแรก แม้ว่าเขาจะสงสัยเล็กน้อยว่ากิ้งก่าตัวน้อยมีชีวิตรอดมาได้อย่างไรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้ยิ่งใหญ่เฟอริโกสมีบันทึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับเวทมนต์ป้องกันอาณาเขตที่คงอยู่เมื่อหลายร้อยถึง2,000 ปีก่อน และแม้แต่นรกบางส่วน ดวงตาออบซิเดียนของสเนปเปล่งประกายด้วยแสงอันน่าหวาดกลัว แม้แต่ผมสีดำที่คล้ายม่านก็ไม่สามารถซ่อนมันได้ แน่นอน เฟลิกซ์เม้มปากแล้วยิ้ม นรกไม่มีทางให้คุณหรอก แสงในดวงตาของสเนปสลัว แต่สิ่งที่ไม่รู้มักจะมาพร้อมกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ แม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความปรารถนาที่จะได้อาณาจักรที่สูงขึ้น แต่สเนปก็ไม่ใช่สิงโตกริฟฟินดอร์ และการระมัดระวังและการตั้งคำถามของเขาไม่ได้ทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างหุนหันพลันแล่น ฉันมีเวทมนต์ป้องกันโดเมนคุณภาพสูงสำหรับพ่อมดที่นี่ เฟอริเจตคิดอยู่พักหนึ่ง แน่นอนว่าเฟอริเจตผู้รักลูกๆ แม้ว่าคุณจะเป็นเพียงลูกพ่อมดก็ตาม ยินดีที่จะมอบมันให้กับคุณ แต่สเนปเลิกคิ้ว เฟอริกัสผู้ยิ่งใหญ่ยังคิดถึงผมสีทองคำขาวอันสวยงามของมัลฟอยอยู่หรือเปล่า ดวงตาคล้ายลูกปัดแก้วขนาดใหญ่ของจิ้งจกตัวน้อยกลายเป็นประกาย และเขาก็กระพริบตาแรงๆนิ้วที่มีเล็บแหลมคมที่ด้านหน้าของกรงเล็บของเขาลูบไปมาสองสามครั้ง เฟอริเจสกลืนน้ำลายแล้วส่ายหัว ถึงแม้ว่าข้อเสนอนี้จะน่าดึงดูดมาก แต่เฟอริเจตก็มีบางอย่างที่เขาต้องการได้รับมากกว่านี้ สเนปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คุณต้องรู้ว่าในสายตาของเฟอริกัส วัสดุที่เป็นยาล้วนแต่เป็นเปลือกไม้ที่เน่าเปื่อย และสิ่งของต่างๆในโลกเวทมนต์ก็เป็นขยะ ฉันคิดว่าเฟอริกัสผู้ยิ่งใหญ่ไม่สนใจสิ่งใดเลยนอกจากของแวววาวและการหลับใหล ทันใดนั้นสเนปก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ฉันหวังว่าคุณคงไม่ขอให้ฉันปล้นธนาคารเวทมนต์ ไม่ใช่อย่างนั้น เฟลิกซ์แสดงสีหน้าเขินอายเล็กน้อย ฉันเป็นมังกรเกิดอะไรขึ้นกับสมบัติล้ำค่าของมังกร คุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขนาดนั้น คุณแค่ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันคืออะไร สเนปสงสัยอย่างยิ่ง ฉันไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แบบไหน คุณต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆ ในโลกเวทมนต์ส่วนใหญ่เป็นเพียง ขยะ ในสายตาของคุณ มันเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ จริงๆ ลองย่นหน้าผากและกลอกตา คุณเพียงแค่ต้องขอให้แซด อืมแม เฟอริเจตอธิษฐานขอให้อาจารย์ลดประโยคหรือขยายขอบเขตของกิจกรรม มันดูคาดหวัง ทำไมต้องเป็นมอสล่ะ เขาเกี่ยวข้องกับเจ้านายลึกลับของคุณหรือเปล่า สเนปยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรหรอกเซเวอรัส คุณจะทำตามคำแนะนำของฉันไหม ถือเป็นข้อตกลงที่ดีมาก ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นสเนปจึงขอให้ฮัฟเฟิลพัฟคนหนึ่งส่งข้อความถึงวานโม แต่เมื่อสเนปมาถึงสถานที่นัดหมายตามที่สัญญาไว้ เขาไม่อยากนึกถึงคำพูดแบบไหนที่เขาควรใช้เพื่อแสดงอารมณ์บ้าๆของเขาในตอนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ยินเสียงอันนุ่มนวลและคล้ายขี้ผึ้งอันเป็นเอกลักษณ์นั้น เขารู้สึกขยะแขยงจนเลือดในร่างกายแข็งตัว บะ เมอร์ลินเซเวอรัส คุณเป็นอะไรไป ลินลี่ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าสีบนใบหน้าของสเนปที่เพิ่งเดินผ่านหายไปจู่ๆ สเนปจ้องมองอย่างแข็งทื่อไปที่สิ่งสีม่วงในอ้อมแขนของลินลี่ที่ดูเหมือนเม่นทะเลที่มีหนวดเล็กๆอันอ่อนนุ่ม แทบจะในทันทีที่เขาดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาแล้วชี้ไปที่มัน ลินลี่โยนสิ่งนั้นทิ้งไป ลินลี่กระพริบตาสีเขียวของเธออย่างลึกลับ ฉันบอกให้ทิ้งมันไปซะ สเนปคำรามเสียงต่ำชี้ไม้กายสิทธิ์ตรงไปที่มันสีหน้าของเขาเกือบจะดุร้าย มา โอ้เซเวอรัส ฉันไม่รู้ว่าคุณเกลียดพวกเม่นทะเล ว่านโมโบกมือและสิ่งเล็กๆก็ว่ายเข้าหาเขาอย่างแผ่วเบา ฟูฟ่องเด็กดี วันโมเบาหัวอันอ่อนนุ่มของมันและหนวดสีชมพูเล็กๆที่ขอบก็แกว่งไปมาเบาๆด้วยนิ้วเรียว ฮือฮือเขาหรี่ตาอย่างสบายใจ ฟลัฟฟี่ เธอจะเรียกมันว่าฟลัฟฟี่ยังไงล่ะ มันควรจะเรียกว่าคราเคนนะ คราเคน คราเคนมีหนวดในตำนานนอร์เวย์ สเนปพูดอย่างโกรธโกรธ คุณไม่ได้คิดว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน ให้ตายเถอะมอส เขาควรจะคิดว่าสิ่งแปลกประหลาดนี้ไม่ควรเติบโตในป่าต้องห้าม เซเวอรัส ฉันยังคิดว่าฟลัฟฟี่เหมาะกับมันมากกว่า คูราเคนมีหนวดใช่ แต่มันบอกว่าเป็นปลาหมึกหรือปลาหมึกยักษ์ล่ะ นอกจากนี้คุณไม่คิดว่าฟลัฟฟี่ของฉันเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับมันเหรอ วันโมยิ้มเบาๆและไม่สนใจ ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรเขาก็สมควรถูกทุบตี สเนป สเนปเม้มริมฝีปากของเขาเป็นเส้นบางๆ และจ้องมองเขาอย่างดุเดือดไม้กายสิทธิ์ของเขาถูกลดต่ำลงแต่เขาก็ยังคงไม่ถอนมันออก บทที่ 29 เจ้าชายที่หายตัวไป 2 ฟลัฟฟี่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทัศนคติของสเนปทำให้ลินลี่กังวลเล็กน้อย ฟลัฟฟี่เป็นสัตว์วิเศษที่ไม่ได้บันทึกไว้ในสารานุกรมสัตว์วิเศษ เนื่องจากเขาเป็นสัตว์เลี้ยงของเพื่อนร่วมชั้นและมีรูปร่างหน้าตาที่เล็กและไม่เป็นอันตราย ลินลี่จึงอยู่ใกล้เขามาก สเนปจ้องไปที่วานโมอย่างว่างเปล่าโดยไม่พูดอะไร ฟลัฟฟี่เป็นเด็กดี ลินลี่ไม่ต้องกังวลมันไม่เป็นอันตรายต่อคุณเลย ว่านโมค่อยๆดึงหนวดเล็กๆของสัตว์เลี้ยงที่มีรูปร่างคล้ายเม่นทะเล และเสียงเล็กๆก็ส่งเสียงร้องตอบรับเขา ดีเขาไม่ได้โต้แย้งว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสัตว์เลี้ยง สเนปคิด เซเวอรัส ทำไมคุณถึงชวนฉันมาที่นี่ ฉันเจอลินลี่ระหว่างทางมาที่นี่ ฉันคิดว่าคุณจะไม่ว่าอะไร สเนปหยุดจ้องมองและมองดูเด็กสาวผมแดงอีกครั้ง ไม่ฉันไม่รังเกียจจริงๆแล้วฉันแค่ส่งข้อความถึงคนอื่นๆและฉันเชื่อว่าทั้งลูกค้าและคุณมอสไม่อยากให้บุคคลที่สี่ได้ยินเนื้อหาของการสนทนา โอเค ฉันจะไปห้องสมุดก่อน ลิลลี่ยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจแล้วเดินจากไป สเนปมองไปรอบๆผู้คนที่กำลังมาและไปแล้วพูดว่า ฉันคิดว่าที่ที่เราพูดคุยกันควรจะเงียบกว่านี้ไหม แน่นอน พวกเขาทั้งสองเดินไปที่กระท่อมของแฮกริดผู้พิทักษ์ป่าต้องห้ามสเนปหยุดอยู่ห่างจากบ้านเพียงไม่กี่สิบเมตร ปกติแล้วจะมีเพียงไม่กี่คนที่มาที่นี่ ไม่ไกลนักพวกเขามองเห็นทะเลต้นไม้สีเขียวเข้มในป่าต้องห้าม สลิธีรินผมสีดำหันกลับมาอย่างกระทันหันและเผชิญหน้ากับฮัฟเฟิลพัฟผู้มีดวงตาสีเข้มที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆ ใบหน้าของสเนปไร้อารมณ์และดวงตาของเขาไม่ได้เผยให้เห็นอารมณ์มากนัก แต่ทำให้ผู้คนรู้สึกเครียด เซเวอรัส คุณทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจมอส สเนปกระซิบ ฉันรู้สึกได้ว่าคุณไม่เป็นอันตราย แต่ด้วยความเคารพฉันไม่อยากให้คุณเข้าใกล้ลินลี่มากเกินไป โอ้เมอร์ลิน นี่คือคำสารภาพของคุณกับมิสลินลี่แห่งกริฟฟินดอร์ใช่ไหม เซเวอรัส โอ้ ฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าคุณจะวานโมเปิดปากของเขาราวกับว่าเขากำลังคิดผิด และเขาก็พบคำที่เหมาะสม อิจฉา ในตาของสเนปหดตัวลง ให้ตายเถอะ เธอก็รู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร ว่านโมและสัตว์เลี้ยงของเขากระพริบตากันอย่างไร้เดียงสา บางครั้งฉันก็สงสัยจริงๆ คุณเป็นใคร สเนปเยาะเย้ยโดยไม่สนใจการแสดงความบริสุทธิ์ของอีกฝ่ายโดยไม่สนใจเลย อย่างที่คุณเห็นฉันคือฮัฟเฟิลพัฟ จับตาดูไร้เดียงสา สเนปเงียบไปเลย ลมจากภูเขาพัดผ่านมานำมาซึ่งอากาศเย็นชื้นและกลิ่นหญ้าอันเป็นเอกลักษณ์ ยกหน้าผากที่เหมือนม่านสีดำขึ้นมา ดวงตาออบซิเดียนของสเนปเงียบกริบราวกับเหวลึก ทันใดนั้นว่านโมก็รู้สึกว่าไม่สามารถละสายตาไปได้ โอเค ฉันจำได้ว่าคุณดูเหมือนจะต้องการถ่ายทอดคำพูดของใครบางคนให้ฉันฟัง เขาไอแห้งๆ และเปลี่ยนหัวข้อ สเนปเบ้ปากริมฝีปากบางของเขายืดออกราวกับเป็นเส้น เฟอริกบอกว่าเขาเบื่อหน่ายกับสายจูงสัตว์เลี้ยงรอบคอของเขา และต้องการลดระยะเวลาในการสวมมันหรือเพิ่มพื้นที่ในการเคลื่อนไหวของเขา จู่ๆเขาก็เริ่มหมดความอดทน เฟริกวันโมแต่คังของเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณเหรอ เกี่ยวอะไรกับฉัน สเนปขมวดคิ้ว ฉันขอแนะนำให้คุณไปถามเฟอริกัส เขาไม่ต้องการเสียเวลาอีกต่อไป เขาจึงเบือนหน้าไปทางอื่นและเตรียมออกเดินทาง ดูเหมือนว่าคำกล่าวอ้างของนายวันโมทำให้เขารำคาญ เซเวอรัส สเนปไปหยุดชั่วคราว ฟลัฟฟี่ชอบแค่วิญญาณมืดและเวทมนต์ มันจะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงในฮอกวอตส์เท่านั้น และไม่มีอะไรอื่นอีก แต่ฉันเห็นมันเคี้ยวแล้วกลืนพ่อมดสองคนเข้าไป สเนปพูดเสียงดังน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความสงสัย ว่านโมหันตาของเขาและปรากฏว่าเขาโชคไม่ดีที่เขาเห็นฟลัฟฟี่กินด้วยท่าทางที่ไม่เหมาะสม ก็ฉันบอกได้คำเดียวว่า ฟลัฟฟี่เป็นเพียงทารกที่เพิ่งฟักออกมา มันถูกดึงดูดโดยวิญญาณแห่งความมืด แต่ก็รับประกันได้ว่าจะไม่เป็นศัตรูกับคนอื่นหรือสิ่งของ สเนปเยาะเย้ย แม้ว่าจะไม่มีความเกลียดชัง แต่สิ่งที่เลวร้ายก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยอันเลวร้ายของพวกเขาได้ ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เชื่อคุณ วันโมสเกิร์ตท้องอันอ่อนนุ่มของฟลัฟฟี่ บะจุ๊บจุ๊บ ทำไมไม่ไปใช้เวลากับเขาบ้างล่ะ บะจุ๊บจุ๊บ ด้วยการสะบัดนิ้วของวันโมฟลัฟฟี่ก็บินไปหาสเนปราวกับลูกบอลปอมปอม สเนปดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาทันที ภาพที่น่าสะพรึงกลัวของสัตว์ประหลาดทรงกลมสีม่วงกลืนกินพ่อมดนั้นปรากฏขึ้นในใจของเขาแล้ว ร่างเล็กๆของฟลัฟฟี่ตกอยู่ในภวังค์หมุนตัวและล้มลงบนพื้นหญ้าดวงตาสีม่วงโตของเขาเต็มไปด้วยแววหมูนวล สเนป เขายังคงจำความจริงที่ว่าในคืนนั้นคำสาปของผู้เสพความตายได้บินออกจากร่างของฟลัฟฟี่และไม่มีผลใดๆเลย เขาไม่คิดว่าคาถาของเขาสามารถทำลายการป้องกันของสิ่งมีชีวิตด้วยการป้องกันเวทมนต์อันทรงพลัง และเขาก็ไม่คิดว่าเวทมนต์ของพ่อมดที่สามารถกลายเป็นผู้เสพความตายนั้นมีระดับต่ำ แล้วไม้กายสิทธิ์เหรอ จากนั้นสเนปก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาดึงออกมาคือของเล่นเล็กๆ ที่วานโมมอบให้เขา เมื่อผู้คนเผชิญกับวิกฤตชีวิตพวกเขามักจะเลือกอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงถือไม้กายสิทธิ์นี้ไว้ในมือแทนที่จะเป็นคู่หูที่เขาซื้อจากร้านขายไม้กายสิทธิ์ ฉันรู้ว่าเมื่อเร็วๆนี้คุณประสบปัญหาบางอย่างเซเวอรัส วันโมยิ้มอย่างมีน้ำใจ ฟลัฟฟี่มีความสามารถบางอย่างที่สามารถช่วยคุณได้ ฉันไม่คิดว่าฉันต้องการสิ่งที่อันตรายขนาดนี้ ไม่ คุณต้องการมัน วานโมมั่นใจมาก และฟลัฟฟี่จะไม่ทำร้ายคุณจริงๆ แม้ว่ามันจะหิวโหยจนตายก็ตาม สเนปคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะหิว มันสามารถอดอาหารได้เป็นร้อยปี คุณสามารถเพิกเฉยต่อมันได้เลยและโยนมันไปให้เฟอริเจตและปล่อยให้มันสอนฟลัฟฟี่ถึงสัมผัสที่สัตว์ประหลาดควรมี ฉันคิดว่ากิ้งก่าตัวน้อยน่ารักของคุณคงจะมีความสุขมาก สเนปหยุดพูดดวงตาสีเข้มของเขาเหลือบมองวานโมเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นก็เดินจากไป บทที่ 30 เจ้าชายที่หายตัวไป 3 โอ้ เด็กน่ารักจริงๆ เฟอริกจ้องมองไปที่สิ่งที่มีรูปร่างคล้ายเม่นทะเลสีม่วงที่อยู่ตรงหน้าเขา ในรูม่านตาสีทองของเขาเขามองเห็นร่องรอยอันเป็นเอกลักษณ์ที่หลงเหลืออยู่จากเวทมนต์แห่งความตายซึ่งอยู่บนนั้นได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเครื่องหมายของสัตว์เลี้ยง มอสคิดว่าคุณคงมีความสุขที่ได้สอนมารยาทของสัตว์ประหลาด ฉันเดาว่านี่เป็นเงื่อนไขสำหรับเขาที่จะส่งข้อความถึงอาจารย์ของคุณ สเนปถอดเสื้อคลุมของเขาหยิบการบ้านเรื่องการแปลงร่างออกมาจากกระเป๋านักเรียน และเริ่มเขียนอย่างรวดเร็ว เฟอริกหันไปมองสลิธีรินผมสีดำผอมบาง เซเวอรัสก็มีรอยบนร่างกายของเขาเช่นกัน แต่เนื่องจากเจ้าของของเขาจงใจมองข้ามมัน เขาจึงคิดว่ามันเป็นรอยสัตว์เลี้ยงในตอนแรก แต่ต่อมาเขาค้นพบว่ามันเป็นรอยศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเครื่องหมายป้องกันซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดเข้าและออกจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ และจิตวิญญาณของเขาจะไม่แข็งทื่อด้วยแรงกดดันจากปีศาจจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้เฟอริกจึงปฏิบัติต่อลูกพ่อมดที่เปราะบาง ตัวเล็กและปากร้ายตัวนี้เป็นอย่างดี เฟอริเจตคือมังกรวิญญาณมังกรที่เก่าแก่และสูงส่งที่สุดในเวทมนต์โบราณ จริงๆแล้วเขามีความหยิ่งผยองมากกว่าสัตว์ประหลาดจากนรกส่วนใหญ่ มันไม่เคยยอมรับว่ามันพบว่าลูกพ่อมดตัวนี้น่าสนใจเช่นกัน ความดื้อรั้นสติปัญญาไหวพริบความกระหายความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ที่ดีและความอดทน สัตว์นรกชื่นชมบุคคลที่แข็งแกร่ง แต่ก็เคารพสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งเช่นกัน เฟอริกัสเกาเกล็ดบนคางของเขาดูเหมือนว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะเคยเห็นสิ่งนี้ต่อหน้าเขา ซึ่งเห็นได้จากรอยบนร่างของเซเวอรัส เซเวอรัสคิวฉันอยากไปกับคุณที่คฤหาสน์โทรมๆของเจ้าชายในช่วงพักร้อนของคุณ หือ สเนปไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง ระบบป้องกันที่คุณเลือกใช้งานจะเป็นอันตรายต่อคุณในขั้นตอนการแก้ไขจุดบกพร่องขั้นสุดท้าย สเนปหยุดปากกาขนนกในมือแล้วเงยหน้าขึ้น เมื่อวานคุณไม่ได้พูดแบบนี้ ฉันเพิ่งจำได้วันนี้ แน่นอนว่านับเป็นเกียรติสำหรับเจ้าชายคฤหาสน์ที่มีลอร์ดเฟอริเจตผู้มีชื่อเสียงมาเยี่ยมพวกเรา ในตอนท้ายของปีนั้นขุนนางระดับแพลตตินัมหนุ่มสำเร็จการศึกษาจากฮอกวอตส์และกลายเป็นผู้เสพความตาย ในวันที่สองของวันหยุดฤดูร้อนคฤหาสน์เจ้าชายซึ่งสืบทอดมาจากสลิธีรินลูกครึ่งได้หายตัวไปจากสายตาของทุกคนโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ให้ตายเถอะ คุณทำเรื่องยุ่งยากอะไรขนาดนั้น ประตูห้องเปิดออกเสียงดังและสเนปก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยวในห้อง เขาสูงขึ้นมากในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ตอนนี้เขาสูงกว่าคนรอบข้างเล็กน้อยด้วยซ้ำ ร่างกายของเขาภายใต้เสื้อคลุมสีดำยังคงผอมมาก แต่ก็ไม่ได้ผอมอีกต่อไป ตอนนี้ปรินซ์แมเนอร์มีรูปลักษณ์ใหม่พื้นได้รับการขัดแว็กซ์อย่างระมัดระวัง ใยแมงมุมทั่วทั้งบ้านหายไปวัตถุที่เป็นโลหะถูกขัดถูให้เป็นสนิม เฟอร์นิเจอร์เก่าและแตกหักก็ถูกแทนที่ด้วยของจัดแสดงที่เรียบง่าย และแม้แต่ภาพบุคคลก็ยังดูสบายๆและพึงพอใจ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเอลฟ์ประจำบ้านทั้งสองที่เฟอริชได้มาจากคนที่รู้ว่ามาจากไหน โอ้เซเวอรัส ฉันแค่ประหลาดใจกับมารยาทในการรับประทานอาหารที่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ของคุณสอนสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของคุณ เร็กซ์พรินซ์สูญเสียสีหน้าเคร่งเครียดที่เขามีเมื่อพบกันครั้งแรก เขาตะโกนในภาพเหมือนโง่เขลา เร็กซ์คุณตายแล้ว ทำไมคุณถึงคัดค้านมารยาทในการรับประทานอาหารของสัตว์ประหลาดผู้สูงศักดิ์ของเรา เฟอริเจตเงยหน้าขึ้นและจ้องมองกับนักเรียนในแนวตั้ง บาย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  เสียงสะท้อนดังขึ้น สเนปรู้สึกว่าขมับของเขากระชับขึ้น แต่คุณไม่ควรพูดต่อหน้าพ่อมดเกี่ยวกับวิธีการลอกร่างของพ่อมดและกินวิญญาณของเขาอย่างเหมาะสม เร็กซ์แทบจะกรีดร้อง หุบปาก ฉันคิดว่าคุณเป็นแค่ความทรงจำไม่ใช่พ่อมด เฟอริเจสอแสดงฟันซี่หยักของเขา เซเวอรัสเขาสอนลูกหลานของเขาถึงเรื่องชั่วร้ายจริงๆ สิ่งชั่วร้ายเหรอ ฟลัฟฟี่กินวิญญาณและเวทมนต์ที่มีคุณลักษณะด้านมืดเป็นหลัก นี่ควรจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกคุณส่วนใหญ่ในโลกแห่งเวทมนต์ คุณต้องรู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีคุณลักษณะด้านมืดนั้นเป็นพ่อมดแห่งความมืดที่มีวิญญาณชั่วร้าย ต้มตุ๋นต้มตุ๋นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้คุณควรจะขอบคุณสำหรับของขวัญจากสัตว์ประหลาดผู้สูงศักดิ์ เฟอริเจตพูดอย่างเจ้าเล่ห์และเสียงหัวเราะของมันก็น่าเกลียดเช่นเคย จิบจิบจิบลูกบอลเม่นทะเลสีม่วงกระเด้งลงบนพื้นและสะท้อนอีกครั้ง เซเวอรัส ปิดหูของคุณแล้วฟัง สเนปที่หงุดหงิดชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่ตัวเอง จากนั้นโลกก็กลับสู่ความเงียบ เราต้องชื่นชมความฉลาดของสเนปหลังจากเกิดการทะเลาะวิวาทกันหลายครั้งในช่วงวันหยุดฤดูร้อนนี้ เขาก็คิดค้นคาถาเล็กๆ น้อยๆ ที่ใช้งานได้จริงขึ้นมา สเนปออกจากห้องอย่างรวดเร็วและกลับไปที่ห้องใต้ดินเพื่อทดลองยาที่ถูกขัดจังหวะต่อไป ยานี้จะได้รับผลกระทบจากกระแสน้ำบนดวงจันทร์ และเขากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงยา เกี่ยวกับประเด็นการกินเนื้อคนของฟลัฟฟี่ เขาเปลี่ยนจากความสงสัยและการป้องกันในตอนแรกมาเป็นความสงบอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าใครจะต้องได้ยินวิธีจัดการกับขนมสองขาอย่างน้อยวันละ10 ครั้งเขาก็จะรู้สึกเหนื่อย เขาเกลียดการศึกษาปฐมวัยไอ้เหี้ย อาจเป็นเพราะเขายังเด็กเกินไป ฟลัฟฟี่จึงไม่มีความสามารถในการเข้าใจภาษาที่ดีนัก ฟิลิกัส ตารางวันหยุดฤดูร้อนของสเนปแน่นมาก นอกเหนือจากการปรับปรุงการป้องกันคฤหาสน์อย่างต่อเนื่องแล้วเขายังต้องอ่านหนังสือเวทมนต์จำนวนมากที่ไม่สามารถเห็นได้ในฮอกวอตส์ เขายังคิดค้นมนต์ดำโดยใช้คำสาปที่ทำให้ผู้คนตกเลือดเพราะเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่ต้องเผชิญหน้ากับดยุคแห่งความมืดและผู้เสพความตาย เขาเป็นชาวสลิธีรินและเขาชอบและแม้กระทั่งใช้เวทมนต์แห่งความมืด เขาไม่ต้องการให้ไม้กายสิทธิ์ของเขาทำอะไรได้นอกจากคาถาเล็กๆน้อยๆที่ซุกซนเมื่อเผชิญหน้ากับผู้เสพความตาย โอ้และเขาก็มีการบ้านภาคฤดูร้อนที่หนาเกือบฟุตด้วย มันหนามากเพราะคุณตอบได้ครอบคลุมเกินไป นอกจากนี้ยังมียาปลุกพลังและยาลดความอ้วนของลูเซียสอีกด้วย ขณะนี้ลูเซียสอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด และความช่วยเหลือเพียงอย่างเดียวที่เขาสามารถทำได้คือยาเหล่านี้และคำเตือนเป็นครั้งคราวเกี่ยวกับเคล็ดลับเวทมนต์แห่งความมืดที่ไม่รู้จัก แต่เขารู้ว่าลูเซียสจะผ่านมันไปได้ และนั่นคือมัลฟอย สเนปเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วผ่านทางเดิน และเมื่อเขาเข้าใกล้ห้องใต้ดิน จู่ๆเขาก็หยุดอยู่หน้าประตูเมอร์ลินนั่นคืออะไร ศพของสิ่งมีชีวิตวิเศษที่ซ่อนอยู่หลังประตู ร่างที่บิดเบี้ยวของมันยังคงมีร่องรอยของการถูกฟันขนาดยักษ์ของฟลัฟฟี่ฉีกเป็นชิ้นๆ